สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้มาพบกันในช่วงเช้า ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ตรงกับวันพฤหัสบดี วันนี้นะครับเป็นวันสิ้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์ พรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่คือ หนึ่ง มีนาคม ผมจึงได้รวบรวมข่าวการแจกเงินที่ยังมีอยู่ณปัจจุบันนี้ของเดือนมีนาคมทุกกลุ่มมาฝากกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดเงินสดหรือใช้จ่ายตามที่รัฐได้กำหนดไว้ และรวมไปถึงก่อนหน้านี้นะครับ มีข่าวล่ำข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่าจะมีการเพิ่มเบี้ยเปราะบางให้กับทุกกลุ่มเป็นคนละ หนึ่งพัน หรือให้อีกคนละ หนึ่งพัน ประเด็นนี้นะครับ เรื่องจริงมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอย่างชัดๆนะครับ ต่อไปครับ คืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิตอลตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รับเงินพิเศษคนละ สามร้อย คนละ สามร้อย ที่ว่านี้คือได้กลุ่มไหนได้ทุกคนหรือไม่ผ่านช่องทางอะไร เรามารับชมพร้อมๆกันฟังชัดๆกันได้เลย แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีและมีประโยชน์นะครับ ซึ่ง IT มีสาระลงแต่เรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อย เหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ไม่ลงอย่างเด็ดขาด เรามาสรุปประเด็นแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ แจกเงินเดือนมีนาคมทุกกลุ่มกดเงินสดหรือใช้จ่ายตามที่รัฐกำหนด เริ่มต้นนะครับผมวันที่หนึ่งมีนาคม วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ตรงกับวันศุกร์โครงการแรกที่ผมจะนำมาฝากนั่นก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันที่หนึ่งมีนาคมก็จะได้เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สามร้อยบาท สอง เงินไว้ขึ้นรถโดยสารสาธารณะ ขึ้นรถบขส ขสมก รถไฟฟ้า รถไฟเดินทางออกต่างจังหวัดเป็นต้น คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สามของบัตรคนจนวันที่หนึ่งมีนาคมได้แก่ ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มคนละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อก๊าซที่ร้านตัวแทนจำหน่าย เขาจะลดค่าก๊าซหุงต้มของท่านไปนะครับ ถังละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท และอย่าลืมนะครับผม หนึ่งสิทธิ์นะครับ ต่อ สาม เดือนต่อ หนึ่ง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ใครที่เคยใช้จ่ายก่อนหน้านี้ไปแล้ว แต่ยังไม่ถึง สาม เดือนก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้เลย หรือใช้แล้วครบ สาม เดือนแล้วก็สามารถรับสิทธิ์นี้ได้ นี่คือวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ต่อไปนะครับผมวันที่แปด มีนาคม สำหรับวันที่แปดมีนาคมนะครับ จะเป็นการโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารให้นะครับ มีบัตรคนจนก็ได้ ไม่มีบัตรคนจนก็ได้นะครับผม ในส่วนของ อ่าคนที่ได้นะครับ เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับมันจะมีทั้งหมดประมาณสามลำดับนะครับลำดับที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเด็กแรกเกิดนะครับที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัดวันที่แปด มีนาคมนะครับจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้นะครับผมคนละหกร้อยบาท ต่อไปครับผม กลุ่มที่สองนะครับกลุ่ม ผู้พิการนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับวันที่แปดมีนาคมคนที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัด ก็จะได้เงินสดโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ได้ให้ไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัดนะครับ สำหรับกลุ่มที่เป็นผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปีจะได้รับ หนึ่งพัน กลุ่มผู้พิการที่มีอายุเกินสิบแปดปีก็จะได้รับคนละแปดร้อยกลุ่มที่สามวันที่แปดมีนาคมนะครับกลุ่มผู้สูงอายุจะได้ตามเกณฑ์อายุนะครับผมแต่จะต้องเคยลงทะเบียนไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัดแล้วเท่านั้นนะครับกลุ่มผู้กลุ่มผู้สูงอายุนะครับผมอายุหกสิบถึงหกสิบเก้าปีได้รับหกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีได้รับเจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีได้รับแปดร้อยนะครับเก้าสิบปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน นะครับสามกลุ่มนี้นะครับวันที่แปดมีนาคมมีบัตรคนจนหรือไม่มีบัตรคนจนก็ได้เป็นเงินสดทุกคนนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ท่านเคยได้ไปลงทะเบียนไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัดนะครับต่อไปครับผมกลุ่ม บัตรคนจนอีกเช่นเดียวกันนะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกลุ่มบัตรคนจนนะครับจะมีเงินพิเศษโอนเข้าให้นะครับคนละสามร้อยบาทตาม ที่รัฐได้กำหนดไว้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ดเกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าจะได้รับเป็นกลุ่มแรกกลุ่มบัตรคนจนเงินพิเศษ เกิดสิบสองมีนาคมหกเจ็ดอ่ะขออภัยครับ โอนให้นะครับผมสิบสองมีนาคมหกเจ็ดเกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับผมอันนี้คือวันที่สิบสองวันที่สิบสามมีนาคมหกเจ็ดนะครับเกิดระหว่างหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสองถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดรัฐจะมีการโอนให้เป็นวันที่สามนะครับก็จะมีสามวันนะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็จะได้ไล่เรียงกันตามวันเดือนปีเกิดที่ผมได้กล่าวไว้โครงการนี้นะครับรัฐจะจ่ายให้นะครับเป็นในส่วนของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุนะครับผมหกสิบปีขึ้นไปจะแบ่งออกเป็นการจ่ายสามงวดนะครับเก้าเดือนนะครับผมก็คือได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทเก้าเดือนนะครับแต่ว่าก็จะมีผู้ที่ได้ไม่ครบนะครับเพราะว่าเขาจะกำหนดตามเกณฑ์อายุนะครับสำหรับผู้ที่ ได้ไม่ครบนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงได้ไม่ครบนะครับโครงการนี้ก็จะจ่ายทีละสามเดือนนะครับสามงวด อ่างวดแรกนะครับผมก็อาจจะเป็นในส่วนของ เดือนนะครับกุมอ่ะมกราถึงมีนานะครับ งวดที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่า มีนาแล้วเนาะเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับต่อไปก็จะกรกฎาถึงกันยานะครับก็จะเป็นสามงวดนะครับผม โอเคครับ ต่อไปครับคืบหน้าแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้นะครับผมโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทหลายท่านก็คงจะสงสัยกันนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้วดำเนินการไปถึงไหนแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมรัฐได้อ่ามีการ พูดคุยนะครับและประชุมหารือกันในส่วนของคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับและมีมติว่าให้ไปศึกษาอีกหนึ่งเดือนซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสิบห้าวันแล้วก็ต้องรออีกสักสิบห้าวันนะครับว่าโครงการจะดำเนินการหรือเดินหน้าไปใดทิศทางใดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายการแจกเงินต่างๆนำเงินมาจากไหนอะไรประมาณนี้นะครับและหลังจากได้ผลสรุปแล้วรัฐก็จะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเดินหน้ายังไงนะครับแจกเงินผ่านช่องทางไหนแล้วก็จะแจกวันที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผมเข้าอ่าคอรอมออนุมัติวันไหนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการ อ่าพิจารณาแล้วก็อยู่ในส่วนของการอนุมัติอยู่นะครับแต่ว่าโครงการนี้ก็ยังไม่ได้เลิกล้มอะไรแต่อย่างใดนะครับท่านไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ้ยตอนนี้มันดูเงียบๆจะแจกไหมไอ้หนึ่งหมื่นบาทดิจิตอลหลักเกณฑ์เนี่ยให้เฉพาะกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าตามข่าวปลอมที่ท่านเคยได้ยินมาตอนนี้อย่าเพิ่งไปสรุปอะไรนะครับเพราะว่ารัฐก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับส่วนมากข่าวปลอมก็จะพูดกันไปต่างๆนานาพูดไปเองก่อนพูดเกินจริงโม้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน IT มีสาระไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ และสุดท้ายโครงการเพิ่มเบี้ยเปราะบางให้ กับทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดพิการและผู้สูงอายุก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวลือออกมากันต่างๆว่าจะให้เพิ่มอีกคนละพันซึ่งในความเป็นจริงนะครับคณะกรรมการที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้ประชุมหารือและพูดว่าจะเพิ่มให้เป็นคนละนะครับไม่ใช่เพิ่มให้อีกคนละนะครับฟังดีๆนะครับเป็นคนละพันนะครับสมมุตินะครับคนพิการนะครับผมที่ได้ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับ ผู้พิการที่ได้แปดร้อยก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับไม่ใช่เพิ่มอีกคนละพันเป็น หนึ่งพันแปดร้อย อย่างนั้นไม่ใช่นะครับไม่ถูกต้องข่าวนั้นหรือบอกว่าให้เพิ่มอีกคนละพันอันนั้นคือข่าวปลอมข้อจริงนะครับข่าวจริงนะครับคือจะเพิ่มให้เป็นคนละ หนึ่งพัน ก็คือแปดร้อยบวกสองร้อยเป็น หนึ่งพัน อย่างนี้นะครับและสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่ได้หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน อะไรแบบนั้นใครที่ได้ หนึ่งพัน ก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับแต่คนที่ได้หกร้อยอย่างเงี้ยก็จะได้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน ก็คือบวกอีกสี่ร้อยแบบนี้นะครับเจ็ดร้อยบวกอีกสามร้อยก็เป็น หนึ่งพัน นะครับประมาณนี้แปดร้อยบวกอีกสองร้อยก็เป็น หนึ่งพัน นะครับสรุปนะครับผมการแจกมีจริงไหม จะมีการแจกจริงครับแต่ตอนนี้ยังอยู่ในส่วนของการ ประชุมหารือและรอเข้าครม.เพื่ออนุมัติอยู่นะครับผมแล้วการแจกเงินจะแจกยังไงแจกให้เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมจากเดิมนะครับได้เท่าไหร่แต่ก็จะต้องไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับผมสมมุติท่านได้หกร้อยก็จะได้เพิ่มอีกสี่ร้อยเป็น หนึ่งพัน ไม่ใช่ว่าแจกให้อีกคนละ หนึ่งพัน แล้วไปบวกของเดิมไม่ใช่นะครับข่าวปลอมที่บอกออกมาว่าจะมีการแจกให้คนละ หนึ่งพัน บวกกับของเก่าก็จะได้มากขึ้นไม่ใช่นะครับผมสรุปอีกครั้งนะครับ ให้ของเดิมอยู่เท่าไหร่ สรุป จะไม่เกิน หนึ่งพัน บาทสมมุติให้หกร้อย ของเก่าก็จะให้เพิ่มอีกสี่ร้อยเป็น หนึ่งพัน ไม่เกิน หนึ่งพัน อย่างเงี้ยนะครับผมเห็นไหมครับคงยังไม่งงนะครับเนาะส่วนกลุ่มที่จะได้แน่ๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มผู้พิการนะครับแล้วก็กลุ่มสูงอายุส่วนกลุ่มเด็กแรกเกิดนะครับยังไม่มีการกำหนดให้เงินในส่วนนี้นะครับยังคงให้หกร้อยเหมือนเดิมอยู่นะครับผมถ้าท่านได้ยินข่าวมาว่าจะให้เด็กด้วยเป็น หนึ่งพัน ไม่ใช่นะครับอันนั้นคือข่าวปลอมทั้งหมดนะครับยังไงแล้วก็ถ้าชอบเรื่องจริงนะครับย้ำว่าเรื่องจริงนะครับแล้วก็ รับฟังข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเพิ่มเบี้ยเปราะบางทุกกลุ่มจริงหรือเปล่าผมบอกง่ายๆครับให้แน่ๆคือกลุ่มผู้พิการกับกลุ่มสูงอายุนะครับกลุ่มเด็กอันนี้ไม่การันตีไม่ confirm เพราะว่าในแหล่งข่าวไม่ได้บอกไว้เลยครับว่าจะให้เด็กอันนี้ขอเคลียร์ก่อนนะครับส่วนที่สองให้อีกคนละ หนึ่งพัน จริงหรือไม่ไม่จริงครับเขาจะให้เพิ่มจากเดิมนะครับให้เพิ่มจากเดิมสูงสุดไม่เกินคนละ หนึ่งพัน เท่ากับว่าสมมติใครที่ได้อยู่หกร้อยก็จะบวกอีกสี่ร้อยนะครับเป็น หนึ่งพัน แบบนี้แต่ใครที่เคยได้ หนึ่งพัน อยู่แล้วสำหรับสูงอายุก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับแบบนี้นะครับกลุ่มพิการได้แปดร้อยนะครับต่อเดือน ก็จะได้นะครับอีกสองร้อยเป็น หนึ่งพัน อย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้อีกคนละ หนึ่งพัน รวมกับของเก่าไม่ใช่นะครับถ้าใครได้ยินแบบนั้นแสดงว่าข่าวปลอมสำหรับคลิปนี้นะครับใครไม่เข้าใจหรือจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรืออ่าเป็นประเด็นที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันยังไงกันแน่ก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ